ขอต้อนรับเข้าสู่โหมด
Something's wrong with the ship. I'm losing signal.
Cosmic Crisis
Hang on.
ใน เกม
We're going to crash.
Overwatch สอง
Stay with me. Team, can you hear me? That was close. Get out there and take a look at the ship.
กัปตันตาล
And remember,
ไปเลยค่ะ
stick together. Loners don't stand a chance out here. The ship's core temp has plummeted. Clear off any snow you can find, but remember to watch out for null
เคลียร์ หิมะ หันกลับมาดูหลังยานก่อน
Fragile being. Follow my voice and
ไม่มีใครเคลียร์หิมะ
คืออะไรอ่ะ
find your potential.
ก็หันกลับมาดูข้างหลัง
It was your hand taken in mine that felled the ship.
เคยหิมะออกบาย
Call upon it again, answer,
มันมี missile อะไรอ่ะ
and you will discover unimaginable power.
อันนี้คือโหมดเดิมปะ
หึหมด missile ตกอ่ะค้นหาห้องทดลองเหมือนเดิมฮะ
ใช่อ่ะอ๋อ
อ๋อตกใจ
เออ
I can't believe it.
อ้าว
A cosmic ravager. That must be what's controlling these null sector units.
มีเลเซอร์ได้ยัง ไงอันนี้โหมดอะไรเนี่ย
Can't fight the Ravager Focus on the ship.
มีทราย
มันจะมี missile ตกลง
Keep your distance.
มา
They can't hurt you.
คือยากสุดเลยป่ะหรือว่า
ก็มันอีกโหมดหนึ่งเฉยๆกับอีกอันหนึ่งมอนตายแล้วลาวาจะไหล
งงอ่ะโอ้ปลาหมึกดูด
หมึกโดด
อ่าเรียบร้อย
From the Ravager if you want to stay on your feet.
ทำไมชุบไม่ได้เอ้ยระวัง
อ่ะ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 
รอให้เวลาหมดปะ
Your purpose remains unfulfilled.
ไปไปไป
โอ้ยดูดแรงจังเลยอ่ะมันดูดโคตรแรงอ่ะกูหนีไม่ได้อ่ะ
ฉันชอบ
เฮีย
หมดยังคะเนี่ยโอ้โหเต็มเลยไม่มีวันหมดเอ้ยเอ้ยนี่จะตายเออ
รอเวลาหมด
เพื่อนร่วมทีมสามารถชุบชีวิตคุณได้
อ่ะตายอีกแล้ว
มามามาข้างหลังป้ายหาเสียง
มามาแม่มา
ต่อ oh no
ไหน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 หมดละไป
อ่ะระวังใครโดนตาม
ทั้งวัน เก็บบัตรผ่านอะไร อะ
That's the lab up ahead, but the door's locked.
ไอตัวเบิ้มมา
The Ravager has elite null units guarding the access cards.
ก็ไม่ได้
Hunt down those units and collect the access cards to unlock the lab.
ไหน อีตอแหลนั่นไปไหนละ นี่ไงนี่ไง
Watch out for those tentacles.
วาร์ปอยู่นะ
They'll knock you back if you get too close.
พี่เกด
Shoot them down if you have to, but steer clear of that void miasma.
เฮ้ยเมดูซ่า
เฮ้ย
ขาดบัตรกี่อันอะ
ไม่รู้อะเก็บตรงไหนไม่รู้เลย เฮ้ยบอสมาบอสมา
รับทราบค่ะบอส
เออ มึงต้องหาเก็บบัตรตอนเนี้ยขาดอีกสองอัน
โอ้ยกูจะลงเหวแล้วนะไอ้เหี้ย แม่ง ตอนกูลงเหวเลย
เฮ้ย
ต้องค่ายพวกนี้แล้วเก็บบัตรผ่านวะ
น่าจะใช่นะ
นี่ถูกไปแล้วตัวหนึ่ง
ทำไมทำไมชุบไม่ได้อะ โอ้ย
ต้องรอชุบ
นี่ไงได้ละบัตร
I'm not feeling so good.
ไม่ทำไมกูถึงชุบไม่ได้
แล้วต้องไปวางในไหนนี่ไง อ้าวผิดอัน สี
นี่นี่ตรงนี้
เหลี่ยมสีเหลี่ยมอ่ะ
นี่
สีเหลี่ยม
ฉันได้สี่เหลี่ยม
เอาเมื่อกี้มันหล่นเก็บไปยัง
อ๋อไม่เกี่ยว
นี่มีสีฟ้า
ต้องกดค้าง
Acknowledged.
อ่ะวางละ
อ้าวกดอะไรอ่ะ โอ้ย
ต้องรอเวฟปะเหมือนต้องรอเวฟ
Deadly in large doses.
เวฟหน้า
ใช่
โหบัตรซบ หยุดทำลายลูกป้อมนะ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้เบค
ทำไมไม่ให้เลือกตัววะจะได้เล่นตัวดี
ออกไป ก็เดี๋ยวโกงเกินไง
ๆแม่เลยดี
ฉันเสียละ
รอรอเวลารอหลอดหมด
อ๋อ
โอ้ยปลาหมึกปัด แม่ชีปัด
ระบูด
ไหนเวฟมายัง
ใช่ละ
Nice work, everyone. Now get inside and take any batteries you can find back to the ship. The Ravager will keep trying to sabotage your escape.
โว้เอาอเล็กไปละ
Focus.
โอเล็กไปละ
ไปละ
อันใหญ่ไอเบกไอเบกตัวไอเบกวิ่งได้เอาอันใหญ่ไปเลย
นี่ไปแล้วนะ
โอ๊ยกูตาย
นี่ไปละ
พี่มึงมึงขนเข็นตัวเองเข้าบ้านก่อน
Stay sharp around those tentacles, team.
อ่ะไอเบกเบกมึงโดนระเบิด โอ้ อ่ะมาเลย
อมรินทร์
ชุบเลยชุบเลยตัว F ตัว
มึงชุบชุบไอ้นั่นก่อนชุบเพื่อนก่อน
F ตัว F ไอ้มันรู้เรื่องไหมเนี่ยมันปิดไมค์ปิดเหี้ยอะไรไปหมดแล้ว
โอ้ยแล้วจะมาเล่นด้วยเนี่ยนะ
ทุกคนคะอันนี้เป็นเหตุการณ์สมมติเนาะ
สมมติกับใคร
สมมติว่าเพื่อนปิดไมค์ทะเลาะกันเลย
นาเบกมันขนอันใหญ่อะ
โอ๊ยกูกูขนแล้วกูเดินไม่ได้
อ้อย
โอ๊ย
เรียบร้อย
อะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยอะไรอ่ะพี่เกตเหรอ
บอสมา
อันนี้พี่เกตปะ
ใช่
ทำไมอากลายเป็นบอสเหรอ
แล้วพี่ไปยืนทำอะไรกันนะ
ไม่รู้ ฉันกลายเป็นฝั่งมันอะ
เฮ้ยทำไมอ่ะพี่
<laughs> ฉันโดนมันดูดอะ
พี่ทำได้ไง
เกี่ยวเป็น cutscene อะ
ไม่รู้ แล้วเมื่อกี้เห็น cutscene ปะ
โดนมันทำไมนะ เห็นดิ
เออแล้วฉันเดินลื่นลงไปอะ
พี่ลองไม่ทำอะไรพวกฉันถ้าพวกเดียวกันได้ปะ
นี่เบ๊ก แล้วถ้าชุบปะถ้าชุบฉันจะฟื้นเป็นข้างแกปะ
ไม่น่านะ
อาจจะเป็นข้างก็ได้นะ
เป็นข้าง
ยัง
นี่ไง อย่าลุมสิ
ตายละ
กูโดนควบคุม
โอ๊ย
โอ้โห แพ้เพราะใคร
คือเราเคยชนะนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราไม่ได้อัด
ใช่
คือคืออะไรอ่ะพี่เกตเป็นตัวร้ายเหรอ
ก็ฉันโดนไอ้นั่นมันดูดลงไปอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวดิ
เย้สิ ฉันชนะ
อืม
อื้อหือ อ่ะดูดูดูเป็นไงเป็นไง
มันช็อตเด็ดยังไงวะ
นี่ไง
นี่ไงเด็ดยัง
เด็ดพอปะ
โอ้
เป็นสลติ
ย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
นาทีนะ